สามสิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อจับไมโครโฟน สิ่งแรกค่ะ คือการที่คุณจับไมโครโฟนด้วยสองมือ เพราะการจับไมค์สองมือค่ะ จะทำให้ผู้พูดดูแล้วไม่ professional ดังนั้นแล้วค่ะ ในฐานะผู้พูดโปรดจับไมโครโฟนด้วยมือเดียว ไม่เป็นมือซ้ายก็ให้จับด้วยมือขวา แล้วให้ใช้อีกมือหนึ่ง แสดงภาษาท่าทางประกอบการพูด สอง สิ่งที่ไม่ควรทำค่ะ คือการที่คุณดีดนิ้วระหว่างที่คุณจับไมค์ ยกตัวอย่างนะคะ เช่นคุณค่ะ ดีดนิ้วก้อยขึ้นมา ในระหว่างที่คุณจับไมโครโฟน สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ คือผู้ฟังค่ะ จะไปโฟกัสที่นิ้วก้อยของคุณที่ดีดขึ้น และจะทำให้คุณค่ะ ในฐานะผู้พูดเสียภาพลักษณ์เมื่อยืนอยู่ต่อหน้าสาธารณชนได้ ดังนั้นค่ะ ระวังการดีดนิ้วเมื่อคุณจับไมโครโฟน สาม สิ่งที่คุณนะคะ ไม่ควรทำเลย นั่นคือการเหยียบสายไมค์ เพราะการเหยียบสายไมค์ค่ะ มีโอกาสที่ไฟจะดูดคุณได้ และมีโอกาสที่เกิดอุบัติเหตุคือคุณสะดุดสายไมโครโฟนได้ ดังนั้นแล้วค่ะ สิ่งที่คุณไม่ควรทำเลย สาม อย่างคือ หนึ่ง จับไมโครโฟน สอง มือ สอง นิ้วดี และ สาม คือเหยียบสายไมค์ เพจ Speak Spark เราขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ฝึกฝนการพูดในที่สาธารณะทุกท่านค่ะ